สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะต่ายจะพาทุกคนมาอัปเดตดินนะคะ มาดูดินที่เราได้ทำการปรุงไปค่ะ อ้าวนี่ค่ะ ปรุงแล้วเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆท่านใดยังไม่ได้ชมคลิปการปรุงดินนะคะ ก็สามารถย้อนเข้าไปชมได้เลยค่ะ ตัวนี้ปรุงแล้วเป็นเวลา หกเจ็ด วันแล้วค่ะ อ้าวนี่ค่ะ ก็เป็นการเอาดินเก่าๆนะคะ มาปรุงใหม่ค่ะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ เวลาที่เราปรุงดินเนี่ย มันจะมีราขาวๆเกิดขึ้นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ราขาวๆที่เกิดขึ้นเป็นราดีค่ะทุกคน นี่ราดีนะคะ นี่ค่ะ ที่เกิดอยู่ตาม นี่เขาเกิดเองตามธรรมชาตินะคะ เนี่ยดูที่เขาเกาะเองแบบนี้ค่ะ คือเป็นราดีค่ะ นี่แบบนี้นะคะ ขาวๆ นี่นะคะ ราดี นี่ก็ราดีค่ะ เนี่ยค่ะ เวลาที่เราปรุงดิน มันก็จะได้ราดีแบบนี้ ราดีตัวนี้แหละค่ะ มีเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย เรามองไม่เห็นอีกอยู่ด้านล่างๆอีกอย่างนี้นะคะ แล้วเป็นตัวราที่มีประโยชน์ต่อดิน มีประโยชน์ต่อพืชค่ะทุกคน นี่ค่ะ จากดินเก่าๆนะคะ ที่เราได้ทำการ เอ่อ เอามาปรุงใหม่เนี่ย สภาพเขาดีขึ้นเยอะเลยค่ะ มีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมากๆเลยนะ จากที่เป็นดินแห้งๆ แข็งๆเลย โอ้โห นี่ค่ะ ตอนนี้ต่ายมีดินอุดมสมบูรณ์ใช้แล้วค่ะทุกคน ทีแรกแห้งขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เห็นภาพนะ ว่าตอนนี้ดินเขาดีขนาดเนี้ย เริ่มแรกดินแข็งดินแห้งขนาดไหน เดี๋ยวต่ายจะพามาดูนะ นี่เลยค่ะ ทีแรกเนี่ยก็จะเป็นดินแห้งๆแข็งๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แข็งเกรียมแห้งแบบนี้เลยนี่ ต่ายใช้ดินตัวนี้เลยนะคะ ดูสิคะ นี่อ่ะ เป็นลอนเลยเป็นร่องเลยนะคะ แข็งแห้งเกรียมแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งต่ายมีดินแห้งดินแข็งแบบนี้อยู่เยอะเลยค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวคงจะเห็นต่ายเอาดินเก่ามาปรุงแบบนี้อยู่บ่อยๆเลยนะ เพราะว่าต่ายยังมีดินแห้งอยู่อีกเพียบเลยนะคะ เขาเกิดวัชพืชอะไรขึ้นเต็มเลยอ่ะ แล้วก็เป็นดินแห้งๆแข็งๆแบบนี้นะคะ จนวัชพืชเนี่ยเหี่ยวตายไปหมดเลยนะคะทุกคน เอาละค่ะ กลับมาที่ดินของเราเหมือนเดิม นี่ค่ะ ดินตัวนี้หลังจากที่เราหมักได้ หกถึงเจ็ด วันแล้วเนี่ย เราก็นำไปปลูกพืชปลูกผักได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ต่ายก็จะมาใช้ประโยชน์จากดินตัวนี้เลยนะคะ เอาไปปลูกพืชปลูกผักทันทีเลยนะ เตรียมกระถางไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ นี่ แล้วทีนี้เราก็จะรองก้นหลุมด้วยกาบมะพร้าวสับค่ะ ไม่ใช่ก้นหลุมสิคะ ก้นกระถางนะคะ <laughs> พูดผิดไปหน่อยค่ะทุกคน อ่า แล้วเราก็ตักดินนะคะ ลงไปในกระถางได้เลย ดินที่เราปรุงนี่แหละค่ะ ใส่ลงไป โอ้ดินเนี่ย ดินดีมากเลยค่ะทุกคน ราขาวเพียบเลยค่ะ อ่า ใส่ไปประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการปลูกเลยนะ วันนี้นะคะ ต่ายจะปลูกมะเขือเทศนะคะ จะปลูกลงในกระถางค่ะ ซึ่งมะเขือเทศเนี่ย เป็นมะเขือเทศที่เพาะเองนะทุกคน แล้วทีเนี้ยเขาเกิดแบบติดกันเลยนะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆก่อน ต้นเขาติดติดกันแบบเนี้ย เดี๋ยววันนี้ต่ายก็จะย้ายเขานะคะ คือต้นเขาโตแล้วแหละ โตพอที่จะแยกได้แล้วแหละ คือตอนที่หว่านเมล็ดนะคะ หว่านแบบติดกันหน่อยนะ อันนี้ก็คือเป็นความผิดพลาดของต่ายเองเนาะ แล้วถึงเวลาเราจะต้องแยกเขาเราก็ต้องทำอย่างเบามือมากๆเลยค่ะ เนี่ย เขาเกิดติดกันแบบนี้เลยค่ะทุกคน ทีนี้ต่ายจะค่อยๆแยกนะคะ เบามือที่สุดเลยนะเนี่ย ฟืบ อ่า ก็น่าจะเอาแค่สามต้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะ ส่วนต้นเล็กๆสองต้นนี้ ไม่ได้เอานะคะ ดูเขาไม่ค่อยแข็งแรงเนาะ เดี๋ยวจะดึงทิ้งไปเลยค่ะ เนี่ยสองต้นนี้นะคะ ไม่ได้เอา อ่ะ เดี๋ยวเรามาปลูกต้นนี้กันค่ะ นี่ ปลูกลงในดินที่เราปรุงเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็จะปลูกสองต้นนี้แยกกันไปเลย เบามือมากๆนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อย อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวขอเคลื่อนย้ายก่อน เพื่อนๆจะได้มองเห็นนะคะ อ่า นี่ค่ะ ปลูกลงไปเลยค่ะ เราใส่ดินที่เราปรุงแล้วนะคะ เตรียมไว้เรียบร้อย ยังไม่ต้องใส่ดินเต็มกระถางนะ นี่ แล้วก็วางต้นมะเขือเทศลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็เติมดินค่ะเรียบร้อยค่ะทุกคน นี่ จริงๆแล้วเนี่ยการย้ายต้นกล้านะคะ ต่ายมักจะบอกให้เพื่อนๆเนี่ยย้ายในเวลาเย็นเนาะ แต่วันนี้ก็คือต้องสารภาพเลยนะคะว่า ต่ายทำการย้ายต้นกล้าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยในช่วงเช้าค่ะทุกคน นี่ค่ะ วิธีการแก้ปัญหานะสำหรับการย้ายต้นกล้าในช่วงเช้าจะเป็นอะไรนั้นนะคะ ต่ายมีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะ เดี๋ยวขอย้ายให้เสร็จก่อนค่ะ ท้ายคลิปมีเคล็ดลับแน่นอนนะอ่ะเดี๋ยวเราจะย้ายอีกสองต้นที่เหลือนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะย้ายให้เสร็จเลย ตอนนี้ก็ย้ายได้สองต้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาย้ายต้นที่สามกันต่อค่ะ ยังเหลืออีกหนึ่งต้นนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนทั้งสามต้นนะคะ ได้สามกระถางค่ะ หลังจากนั้นเราต้องรดน้ำเลยนะคะ อ่า ต่ายได้เตรียมบัวรดน้ำไว้แล้ว แล้วก็จะบำรุงไปเลยค่ะ ต้นเขาจะได้ไม่เหี่ยวไม่เฉานะคะ แต่จะใช้เป็นฮอร์โมนไข่ค่ะ เทลงไป กะกะเอานะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็รดได้เลยค่ะ ต้นเพิ่งย้ายมาแบบนี้นะคะ เขากำลังอ่อนแอนะ อย่ารดแรงจนเกินไปนะคะ เอาละค่ะ เท่านี้พอนะ หลังจากนั้นนะคะทุกคนวิธีการนะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ย้ายพืชผักในช่วงกลางวันในช่วงเช้าแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ช่วงกลางวันสิ ช่วงเช้านะคะทุกคน วิธีการป้องกันไม่ให้ต้นพืชต้นผักของเราเหี่ยวเฉา ก็คือการเอากระถางค่ะ เอากระถางมาคลุมเขาค่ะแบบนี้ นี่ไม่ให้เขาได้รับแสงแดดมากจนเกินไปนะคะ คลุมปิดไว้เลย คลุมปิดไว้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็คลุมปิดไว้แบบนี้ รดน้ำแล้วก็คลุมไว้เลยนะคะทุกคน นี่ก็เป็นเทคนิคที่ต่ายพูดถึงนะคะว่าถ้าเราย้ายต้นกล้าในช่วงตอนเช้าเนี่ยเราต้องมีกระถางมาคลุมปิดไว้แบบนี้นะ แต่ถ้าเราย้ายช่วงเย็นก็ไม่มีปัญหาค่ะทุกคน โอเคค่ะ วันนี้ต่ายมาอัปเดตดินนะคะ ว่าดินที่เราหมักเองปรุงเองนะคะ เป็นยังไงดินดีอุดมสมบูรณ์แค่ไหน แล้วก็สามารถนำไปใช้ปลูกพืชปลูกผักได้เลยทันทีวันนี้มาสาธิตให้ดูกันแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ